ค่ะตอนนี้ก็หนาวแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาสาธิตนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ วิธีพันผ้าพันคอนะคะทำเป็นอย่างนี้นะคะทำอย่างนี้นะคะนะคะ
Hello.
ก็ทำอย่างนี้ค่ะ ให้มันให้มันเป็นให้มันเป็นเขาเรียกอะไรให้มันเป็นวงวงที่คอ อย่างเงี้ยนะคะ
เข้าใจแล้วค่ะ
ค่ะ แล้วก็นี้ใส่เข้าไป ก็นี้ใส่เข้าไป ก็จะได้อย่างนี้นะคะ อันนี้เป็นแบบแรกนะคะ แบบที่สองนะคะ แบบที่สองก็ง่ายๆเลย อย่างนี้ แค่นี้เองค่ะที่สอง
ทั้งบ้านทำเป็นค่ะ
อ๋อทางบ้านทำเป็นนะคะ อ่าต่อไปค่ะแบบที่สามอันนี้นี่วิดิสมาราเปอร์สการ์ดมากนะคะ อุ้ยลงมา ก็ต้องนิดนึงอ่ะนะคะ ลงมา อุ้ยลงมา ลงมา ค่ะ
Hello.
ก็ส่วนใหญ่ที่ชอบก็คือชอบเอามาห่มอะนะคะ เพราะว่าแบบด้วยความที่แบบอายุเยอะแล้วอะค่ะ แบบถ้าหนาวนี่ก็คือมันก็หนาวจริงๆนะคะ
สิบห้าปีค่ะ
ค่ะ ก็ก็เอามาห่มก็อย่างเงี้ยค่ะ แบบงามๆชิลๆเลิศๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ของอย่างนี้มันแข่งกันไม่ได้นะคะความเลิศนะคะ ลูกเลิกก็ชนะค่ะค่ะ